สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ชาว Socialcam ทุกท่านนะคะ วันนี้กระตั้วไม่มีอะไรมากค่ะ แค่อยากจะมาแนะนำ สินค้าหรือผลิตภัณฑ์ที่ดีๆ ให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะ เอาละค่ะ ผลิตภัณฑ์ของเราวันนี้คือ <laughs> ขอจิบก่อนนะคะ ที่กระตั้วจิบไปนั้นไม่มีอะไรมากค่ะ เป็นกาแฟโบราณตรามังกรบินค่ะท่านผู้ชม นั่นก็คือผลิตภัณฑ์ตรามังกรบิน เรามีหลายอย่างค่ะ ไม่ได้มีเฉพาะกาแฟ นี่ค่ะ ชาเขียว มังกรบิน สุดยอด สีเขียวสดใส น่ารับทานค่ะท่านผู้ชม และอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ของเรา เป็นชาโบราณตรามังกรบินนะ สีส้มสดใส ชวนชิมชวนรับทานเลยทีเดียว และนี่ก็เป็นสูตรดั้งเดิมมาตั้งแต่โบราณ กาแฟโบราณตรามังกรบินค่ะ นี่ อยากจะบอกท่านผู้ชมนะคะว่า ผลิตภัณฑ์ตรามังกรบินของเรานั้น อยู่คู่คนไทยมา 3 ชั่วอายุคน หรือพูดง่ายๆก็ร่วม100 ปีค่ะท่านผู้ชมคะ ถ้าของเราไม่แน่จริงก็คงอยู่ไม่ได้นานขนาดนี้นะคะท่านผู้ชม <laughs> และบริหารงานโดยเสี่ยหนุ่ยและเสี่ยเน่ สองพี่น้องนะคะ จับมือกันบริหารงานจน บริษัทของเรานี่เติบใหญ่ขึ้นมาได้ และท่านผู้ชมที่ชมอยู่ตอนนี้นะคะ ที่ยังไม่มีอะไรทำหรืออยากจะร่วมทำธุรกิจกับตรามังกรบิน ไม่ยากค่ะท่านผู้ชมคะอยากจะทำธุรกิจเล็กๆ เกี่ยวกับรถเข็น ที่วิ่งไปตามทางนะที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ทุกวันนะคะดูให้ดีนะคะ ที่เป็นตรามังกรบินนั่นแหละค่ะ ของเขาทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่ยากค่ะท่านผู้ชมครับ ถ้าท่านโทรมาหาเราเนี่ย เราก็จะบอกวิธีการจะสอนวิธีเกี่ยวกับการชงชา ชงกาแฟ นะ สอนจนท่านสามารถไปประกอบธุรกิจทำการค้าได้ ที่ท่านเห็นตามข้างทางส่วนมากนี่นะคะก็เขาก็ไม่ได้เป็น ทางเราก็จัดการให้ หรือท่านต้องการอุปกรณ์อะไรต่างๆ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของเรา ทางเราจัดให้ท่านได้นะคะ สนใจก็ ไปที่บริษัทของเราได้ค่ะนะคะ บริษัทขจรเกียรติกาแฟจำกัด ตั้งอยู่ที่พุทธมณฑลสาย 4 นะคะท่านผู้ชม หรือจะโทรมาสอบถามก็ได้ค่ะ ที่เบอร์โทรศัพท์ 02 814 59 ถึง 60 เอาละนะคะ ถ้าสนใจก็โทรมาได้เลยอ่ะถ้าไม่สะดวก ถ้าเกิดท่านกำลังโซเชียลอยู่ตอนนี้ ก็พิมพ์เข้าไปที่ www กระฉ่อน .com ทาง Socialcam ก็กระฉ่อน .com ถ้าเป็นทาง YouTube พิมพ์เข้าไปเลยค่ะกระฉ่อน ค่ายเพลงกระฉ่อน .com นะคะถ้าเป็นทาง Facebook ก็ไปที่แฟนเพจของเรา กระฉ่อนคลิปเด็ดสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ